ตาย ทับกันตาย นี่ครับ ประมาณ3โล4โลนี่แหละครับพี่น้อง แล้วกบรุ่นนี้เลยครับผม ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งผลงานการดักแงบกบเลยครับมีแต่กบเด่นเลยพี่น้องเห็นไหมครับ ล้วนๆเลยครับผม กบกา ใส่บ่ทันใหญ่เต็มที่นะครับก็ใส่ นี่ครับ ปีนี้ค่อนข้างที่ จะมีกบหลายเนาะครับเนื่องจาก ฝนมาหลานะครับเขาบ้านเขาเราเขามันตั้งต้นได้เขามันขึ้นสูงจาก เครื่องศอกจังซี่ครับ กบมันก็เลย วางไข่ได้ พอวางไข่ในป่าเขาคนก็บ่กล้าลงเนาะครับไปเหยียบเขาเขาเจ้าเหยียบเขาเพิ่น ก็สิได้ขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านก็สิยากอีกจังซี่นะครับ กบมันก็เลยแพร่ นะครับบ่ได้ถูกสอนฮวกมากิน นะครับ ใส่อีแงบ มื้อละ8หลัง9หลังพี่น้อง เขาตะพึดตะพือเด้ครับวิธีการใส่กะในคลิปนั่นแหละครับ ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละ แต่ผมสิเทให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ที่ผมเตรียมถังไว้แล้วครับนี่ นะครับอยู่ข้างในมีตัวหนึ่ง ครับ เดี๋ยวเอาแกจะข้าวกันพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับช่วงว่างงานครับช่วง บ่มีงานนะครับ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้เกี่ยวข้าว ได้ดีล่ะ อ่ะ ขังไว้ถังน้อยๆมันก็สิเหยียบกันตาย ทับกันตาย นี่ครับ ประมาณ3โล4โลนี่แหละครับพี่น้อง แล้วกบรุ่นนี้เลยครับผม รุ่นนี้ตัวหนึ่ง เบิดแล้วนะครับประมาณ3โลถึง4โลเลยแหละครับ ขังไว้ให้เขา ทำความสะอาดตัวเจ้าของมันครับ เพราะว่ากบนี่ ผมเอาปลาเข็งหน่อยเนาะครับเป็นเหยื่อนะครับถ้าเกิดเบิ่งในคลิปก็สิรู้ว่าปลาเข็งน้อยใส่จั่งใดใส่แงบจั่งใดวิธีใส่จั่งใด นะครับ ให้เขามากินเหยื่อนะครับ เพราะเขามากินเหยื่อกบนี่ก็กินเก่งขนาดนะครับปลาเข็งน้อยใส่ไปในแงบไปหลายนี่ยามมื้อเช้ามามันเข้าบางแงบ5ตัว6ตัวนี่ปลาเข็งบ่เหลือจักตัวเด้อพี่น้อง เป็นกบนาล้วนๆครับ นี่ครับคุณ ก็บ่ ต้องบอกนะครับกบนาเฮ็ดเมนูหยังได้แน่ผัดเผ็ด อ่อมนะครับ ปิ้งก็แซ่บครับเมื่อเช้านี้ผมปิ้งไปโอ้โหกบหน้านี้มันหน้าหนาวครับมันออก มันเต็มท้องเลยครับแล้วก็เนื้อมันก็ ต่างจากกบที่เขาเลี้ยงว่าอาหารอยู่แล้ว กบธรรมชาติสิเนื้อแน่น ครับผม หลายบ่พี่น้องคน มีแต่แนวเดียวเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงก็สิไปดักอีกครับผมก็มื้ออื่นก็สิถ่ายคลิปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คือเก่านะครับผม พี่น้อง มักการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับ เสร็จจาก งานหลักเสร็จจากงาน รับจ้าง เฮาก็มาหาอยู่หากินพอลดค่ากับข้าวลดค่าอาหาร ของเฮาได้นะครับผม อันนี้ก็ มีพี่น้องสั่งมาหลายเจ้าหลายคนนะครับผม ก็ได้ขายให้แน่บ่ได้ขายให้แน่แบ่งพี่น้องกินแน่ จงไว้ให้น้องชายหลาอยู่กรุงเทพแน่นะครับผู้เพิ่น โอนตังซื้อแงบมาให้ เราขังไว้จักมื้อนึงครับให้เขา ทำความสะอาดตัวเจ้าของเรียบร้อย เราก็ฟิตใส่ตู้เย็นไว้ นะครับโอเคครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับเบิ่งรับชมครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ